จริงๆ เวลาที่เราจะทำเคสออกมาสักเคสหนึ่งเนี่ยจริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่การวางแผนนะคะวันที่คนไข้เข้ามา consult เราเนี่ยเราต้องอ่านเขาให้ออกว่าจริงๆเขา concern ตรงจุดไหนอยากผ่าตัดดึงหน้าแต่เวลาที่มา consult หรือว่าดูปัญหาเขาเลยจริงๆอ่ะกลายเป็นว่าไอ้คิ้วเนี่ยเขามีปัญหารอยขมวดคิ้วเขาค่อนข้างลึกซึ่งมันเป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาไม่มั่นใจนะเพราะฉะนั้นความเครียดของการผ่าตัดมันจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่การวิเคราะห์แล้วก็การประเมินเขาก่อนว่าสิ่งที่เขา concern มีอะไรเราเป็นศัลยแพทย์เรามีหน้าที่แก้ concern ของเขาความเครียดจะเกิดอีกทีเมื่อผลลัพธ์มันยังไม่ได้ดั่งใจเรานะคะเราลงมือทำโดยส่วนใหญ่เราก็จะทำเต็มที่นะคะต้องบอกว่าเคสแก้หน้าอกหลายเคสบางทีอุ้ยเลาะพังผืดแล้วก็ยังมีอาการรั้งอยู่แก้ยังไงก็ไม่สวยสักทีคำว่าไม่สวยหมายความว่ารูปทรงมันยังไม่คืนกลับมาเหมือนที่มันควรจะเป็นอันนั้นจะเป็นความเครียดหรือความกดดันแต่ว่าในบางครั้งมันมีปัญหาอื่นที่มันยังไม่ทำให้ผลลัพธ์ของเขาเคลียร์นะคะหรือเหมือนการเคสพวกเลาะซิลิโคนหรืออื่นๆอย่างนี้ค่ะบางทีเลาะมากเดี๋ยวผิวมันก็จะบุบนะหรือถ้าเลาะน้อยไปหรือว่าเขายังคลำได้ก้อนอยู่เขาก็น่าจะ concern เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจุดที่เครียดที่สุดก็คือผลลัพธ์มันยังไม่ perfect สักทีเราจบงานไม่ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นหมอว่าที่สำคัญขึ้นอยู่กับการวางแผนเวลาเราเป็นศัลยแพทย์หนึ่งเรารู้แล้วว่าปัญหาในเคสนี้เราจะเจออะไรเราคุยกับคนไข้ให้เรียบร้อยว่าผลลัพธ์มันอาจจะออกมาประมาณ1 2 3นะเป็น part ที่เราจะต้องใช้ประสบการณ์ทั้งหมดก่อนว่ามันจะเกิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วคุยกับคนไข้ให้เข้าใจทำให้ดีที่สุดนะคะอันนี้เป็นหลักของการทำงานก่อนการผ่าตัดของหมอในทุกๆเคส